อาร์เน่ล็อกเป้าคว้าหนึ่งกองหน้าร่วมทัพลิเวอร์พูลหลังนูเญซฟอร์มไม่เข้าตา อะไรยังไงทีมเวิร์กดี เอลเลียตชมลิเวอร์พูลฟอร์มแจ่มแม้บางคนจะไม่ค่อยได้ลงเล่นก็ตามที อะไรยังไงเมื่อกุนซือเซาท์แฮมป์ตันร่ายยาวหลังแพ้ลิเวอร์พูลคาบ้านตกรอบคาราบาวคัพ เร่งให้ไวเลยนะเฮนรี่ออกปากเร่งลิเวอร์พูลต่อสัญญากับซาร่าโดยด่วนในครั้งนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว อะไรยังไงเมื่อสื่อรายงานข่าวนะว่าลิเวอร์พูลล็อกเป้าในการที่จะเลือกชูเอาเปโดกองหน้าไบรตันและก็ทีมชาติบราซิลมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์หน้าหลังดาร์วิน นูนเญซดาวยิงเบอร์เก้าคนปัจจุบันมีปัญหาเรื่องของฟอร์มการเล่นในครั้งนี้โดยนูเยสเนี่ยเจอฤดูกาลที่ยากลำบากหลังทำไปเพียงแค่สามประตูจากการลงสนามสิบเก้านัดในทุกรายการจนตกเป็นที่วิจารณ์อย่างหนักในตอนนี้จนล่าสุดนั้น ยู โอ แอล สื่อดังของบราซิลระบุนะว่าลิเวอร์พูลภายใต้การนำของอาร์เน่ สล็อตกำลังให้ความสนใจชูเอาเปโดกองหน้าของไบรตันและก็ทีมชาติบราซิลว่างานนี้จะเป็นนะฮะหนึ่งในเป้าหมายหลักในการเสริมทัพสำหรับตลาดหน้าร้อน สองพันยี่สิบห้า โดยมีการเปิดเผยเพิ่มเติมว่าหงแดงตั้งใจที่จะเริ่มการเจรจากับนกนางนวลถึงดีลของแข้งไว้สักปีรายนี้ตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมที่กำลังจะมาถึงเนื่องจากว่าคงจะไม่ใช่ดีลที่สำเร็จได้ง่ายๆทั้งนี้เปโดทำผลงานได้อย่างน่าพอใจกับไบรตันในช่วงซีซั่นนี้จากสถิติในการยิงสี่ประตูจากการเก้านัดในทุกรายการแต่เจ้าตัวนั้นมีปัญหาเรื่องของอาการบาดเจ็บรบกวนจนชวดลงสนามไปสักพักใหญ่เลยนะ อะไรยังไงฮาร์วีย์ เอลเลียตแข้งลิเวอร์พูลชมเพื่อนๆที่เล่นกันได้ดีแม้บางคนจะไม่ได้ลงเล่นมากมายนักในช่วงก่อนหน้านี้พร้อมบอกว่าคิดเอาไว้อยู่แล้วว่าทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันจะทำให้เจองานหนักในครั้งนี้ซึ่งฮาร์วีย์ เอเลียตมิดฟิลด์ลิเวอร์พูลได้กล่าวชมเพื่อนร่วมทีมที่ยังคงทำงานร่วมกันกันได้ดีในเกมคาราบาวคัพรอบก่อนรองชนะเลิศนัดที่บุกไปชนะเซาท์แฮมป์ตันสองต่อหนึ่งแม้ว่างานนี้บางคนจะไม่ค่อยได้ลงสนามมากสักเท่าไหร่นักในฤดูกาลนี้ก็ตามที โดยเกมนี้ฝั่งลิเวอร์พูลจัดทัพ สิบเอ็ด ตัวจริงโดยที่พักตัวหลักหลายรายซึ่งถึงแม้รูปเกมเองนั้น จะไม่ค่อยไหลลื่นเหมือนกับที่เคยทำได้ในนัดที่มันผ่านมาแต่ว่าสุดท้ายแล้วพวกเขาเองนั้นก็ทำได้ดีพอที่จะผ่านเข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศกันต่อไป โดยเอเรสได้เปิดเผยได้ว่าผมคิดว่าเอาไว้อยู่แล้วว่าวันนี้มันจะเป็นเกมที่ยากพวกเขาสร้างปัญหาให้กับเราได้พอสมควรเรารู้ดีอยู่แล้วว่าพวกเขาจะสู้อย่างเต็มที่เมื่อพิจารณาถึงสถานการณ์ที่เซาท์แฮมป์ตันกำลังเจออยู่ และเราเองก็เตรียมตัวมาในแบบที่พร้อมจะรับมือกับเรื่องนั้นผมคิดว่าทีมที่ได้ลงเล่นในวันนี้สู้ร่วมกันฐานะทีมได้ดีแม้บางคนในกลุ่มของเราจะไม่ได้ลงเล่นมากเท่าสักเท่าไหร่นักในฤดูกาลนี้ก็ตามทีและขอบคุณพระเจ้าที่เราเก็บชัยชนะได้พูดตามตรงนะผมไม่แปลกใจเลยที่เซาท์แฮมป์ตันสู้ได้ดีในเกมเกมนี้เพราะถ้าคุณลองยองมองกลับไปดูในวันที่เจอกันในวันเพนพรีเมียร์ลีกนั้นเกมนั้นพวกเขาสร้างปัญหาให้กับเราได้เหมือนกันนะเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยเป็นเกมและก็เป็นทีมที่มีความมั่นใจตัวเองเป็นอย่างเต็มเปี่ยมและไม่กลัวที่จะขึ้นเกมจากด้านหลังรวมไปถึงลองเล่นแบบเสี่ยงๆและก็ต้องให้เครดิตกับพวกเขาอย่างที่ผมบอกไปว่าวันนี้พวกเขานั้นสร้างปัญหาให้กับเราได้และก่อนหน้านี้พวกเขาก็เคยทำได้แบบนั้นเช่นกันแต่สิ่งที่สำคัญก็คือวิธีที่เรานั้นรับมือกับปัญหาเหล่านั้นในฐานะทีมและการจัดการกับความกดดันที่พวกเขาโยนมาใส่เรารวมไปถึงการทำให้มั่นใจนะว่าเราจะยั่งยืนยืนหยัดกันได้อย่างแข็งแกร่งและก็เล่นเกมรับกันได้ดีที่สุดเท่าที่เราพอจะทำได้ถึงแม้วันนี้เราจะเสียไปหนึ่งลูกแต่ผมคิดว่าเรานั้นเล่นกันได้ดีในครั้งนี้เป็นอย่างมากเลยนะ เอาละยังไงไซมอนรัชกุนซือชั่วคราวของเซาท์แฮมป์ตันออกมาเปิดใจหลังแพ้ลิเวอร์พูลคาบ้านตกรอบแปดทีมคาราบาวคัพโดยไซมอนรัชผู้จัดการทีมชั่วคราวของนักบุญเซาท์แฮมป์ตันพอใจกับผลงานของลูกทีมที่ยืนหยัดสู้กับหงส์แดงลิเวอร์พูลอย่างเต็มที่ก่อนจะแพ้ไป หนึ่งต่อสอง ในรอบแปดทีมสุดท้ายในศึกคาราบาวคัพ โดยเขาแซนตันเนี่ยเพิ่งจะปลดรัสเซลมาตินผู้จัดการทีมคนเก่าออกไปหลังแพ้ท็อตแนมฮอตสเปอร์ในเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดและก็เป็นรัชที่ขึ้นมาทำหน้าที่แทนชั่วคราวซึ่งรัชพอใจกับการตอบสนองลูกทีมทุกคนที่พยายามจะช่วยกันแม้ว่าทีมจะเกิดการเปลี่ยนแปลงกุนซืออย่างกระทันหันก็ตามทีผมรู้ว่านักเตะบางคนผิดหวังที่รัสเซลมาร์ตินกุนซือคนเก่าถูกไล่ออกไปแต่เราเองนั้นมีความรับผิดชอบต่อสโมสรที่จะต้องพยายามในการคว้าชัยชนะให้จงได้ระดับความมุ่งมั่นของนักเตะและก็การต้อนรับหรือว่าตอบรับต่อวิธีการทำงานของผมนั้นยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากเราคิดแผนเรื่องการเกมรับให้ยากเข้าไว้ที่จะชนะซึ่งต้องใช้ทั้งร่างกายและก็ต้องลงเล่นให้ได้จริงๆในครั้งนี้ผมได้พลังบวกจากครึ่งหลังมากๆเลยนะนั่นคือสิ่งที่เราต้องโฟกัสในตอนนี้พวกเขาแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นในตัวเองพวกเขาแสดงให้เห็นถึงบุคลิกและพวกเขาก็ยืนหยัดกันได้แฟนๆให้การสนับสนุนพวกเขาและผมคิดว่าครึ่งหลังนี้จะเป็นแรงกระตุ้นที่ดีสำหรับพวกเขาในครั้งนี้ จอห์น เฮนรี่เจ้าของทีมลิเวอร์พูลออกโรงพูดถึงเรื่องของสัญญาของ Mohamed Salah ด้วยตนเองโดยต้องรีบต่อสัญญาให้ได้เร็วที่สุดโดยจอห์น เฮนรี่เจ้าของแฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปและก็เป็นเจ้าของทีมลิเวอร์พูลทีมจ่าฝูงในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในปัจจุบันออกโรงพูดถึงเรื่องของสัญญาของ Mohamed Salah ปีตัวเก่งของทีมด้วยตนเองโดยต้องรีบต่อสัญญาให้ได้เร็วที่สุดในเวลานี้อย่างไรก็ตามที่ผ่านมาอนาคตของซาลาห์นั้นกลายเป็นเครื่องหมายคำถามและก็พร้อมกับทางด้านของเฟอร์จิล ฟานไดค์และก็เทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ที่จะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์ปี สองพัน ยี่สิบห้า ซึ่งทางสโมสรเองก็กำลังเดินเรื่องในการต่อสัญญากับเหล่านักเตะแต่ว่ายังไม่มีความคืบหน้าออกมาให้ทางด้านของสื่อมวลชนเห็นสักเท่าไหร่นักแต่อย่างไรก็ตามงานนี้ทัพหงแดงลิเวอร์พูลมีความก้าวหน้าสำคัญในการต่อสัญญากับซาร่าและน่าจะประกาศในการลงตกลงสัญญาสัญญาสองปีภายในช่วงเดือนธันวาคมนี้ซึ่งความคืบหน้าการต่อสัญญาเกิดขึ้นเมื่อเฮนรี่เข้ามาเน้นย้ำว่าการให้ซาร่าอยู่กับสโมสรต่อไปนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งต่อสโมสรและการทำสัญญาในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกฝ่ายอย่างแน่นอนอีกทั้งทางด้านของซาร่าเองก็ต้องการจะอยู่ในทีมของแดนลิเวอร์พูลต่อไปมากกว่าการย้ายไปอยู่กับสโมสรอื่นที่แสดงความเข้าใจหรือว่าสนใจเข้ามาการต่อสัญญาของซาร่าอาจจะเป็นตัวเร่งให้ฟานไดจ์และก็อเล็กซานเดอร์อาร์โนตอบตกลงสัญญาของตนเองในครั้งนี้เช่นเดียวกันนะ อะไรยังไงไม่ใช่เรื่องน่าเซอร์ไพรส์เลยเมื่อแอนดี้ โรเบิร์ตสันแบ็กซ้ายลิเวอร์พูลมีชื่อติดทีมยอดแย่ของพรีเมียร์ลีกประจำสัปดาห์ล่าสุดหลังเกือบทำให้ทีมต้องแพ้คาบ้านต่อฟูแล่มเพราะว่าโดนใบแดงตั้งแต่ต้นเกมนะโดยทีมยอดแย่ของพรีเมียร์ลีกประจำสัปดาห์ล่าสุดในครั้งนี้ผู้รักษาประตูอเล็กซ์แมคคาชีจากทางด้านของฝั่งเซาท์แฮมป์ตันกองหลังจะเป็นไคส์วอลเกอร์ปีเตอร์จากทางด้านของฝั่งเซาท์แฮมป์ตันยันเบนนาเรกจากทางด้านของฝั่งเซาท์แฮมป์ตันกองหลังก็จะเป็นคอนเนอร์โคชตี้จากเลสเตอร์กองหลังก็จะเป็นแอนดี้โรเบิร์ตสันจากลิเวอร์พูลกองกลางก็จะเป็นโอลิเวอร์สกิปจากเลสเตอร์ฟรินช์ดาวจากเซาท์แฮมป์ตันมอร์แกนโรเจอร์จากแอสตันวิลล่าส่วนกองหน้าก็จะเป็นแจ็คแคริสันจากเอเวอร์ตันราอุมคิบิเนสจากฟูแล่มและก็การาเบียลมาจิเดรีจากทางด้านของฝั่งอาร์เซนอล เมื่องานนี้ดีทมาร์ทฮามันอดีตกองกลางของลิเวอร์พูลแสดงความเชื่อมั่นว่าอาร์เน่ สล็อตกุนซือดัชพอใจกับผลงานของดาร์วิน นูเญซและไม่มีแผนซื้อกองหน้าคนใหม่มาแทนที่แต่หากซื้อจริงก็มองว่าโยฮันวิซ่าและก็ไบรอันเอมเบโมสองกองหน้าเบรนฟอร์ดก็น่าสนใจนูเยสดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยถูกวิจารณ์ไม่เลิกถึงการใช้โอกาสในการเปลืองโดยเจ้าตัวมีผลงานในการคลำเป้าที่ต่ำต้อยนะฮะขณะที่มีโอกาสจะแจ้งในแต่ละเกมหลายหนแล้วด้วยเหตุนี้กูรูหลายรายจึงมองว่าลิเวอร์พูลสมควรจะมองหาศูนย์หน้าคนใหม่เข้ามาแทนที่ดาวยิงละตินแต่ว่าฮามันแสดงทัศนะบอกว่าสล็อตน่าจะพอใจฟอร์มของนูเยสผมคิดว่าสล็อตเองแฮปปี้กับดาร์วิน นูเยสเขาทำงานหนักเพื่อจะทีมอยู่แล้วเขาสร้างโอกาสให้กับตัวรุกคนอื่นๆและเขาทำงานเพื่อทีมได้ดีอดีตนักเตะทีมชาติเยอรมนีได้เอ่ยเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคมเขาอาจจะยิงไม่ได้ สามสิบ ประตูในแต่ละซีซั่นแต่ก็ไม่ใช่นักเตะทุกคนที่จำเป็นจะต้องเหมือนเขาซาร่าคุณไม่ต้องการกองหน้าเพื่อคว้าแชมป์ลีกลิเวอร์พูลทีมนี้มีส่วนผสมที่ดีแต่หวังว่าเขาจะยิงประตูได้บ้างในครั้งนี้ กระนั้นก็ดีในกรณีที่หงแดงหวังจะเซ็นสัญญากับหัวหอกคนใหม่มาเสียบแทนนูเยส ฮามันก็ชี้ว่าสองกองหน้าของทีมเบรนท์ฟอร์ดมีความเหมาะสมที่สุดในขณะนี้ ผมคิดว่าทั้งโยฮันวิชาและก็ไบรอันเอมเบโมยอดเยี่ยมทั้งคู่ ทั้งสองเป็นนักเตะที่ดี แต่แน่นอนนะว่าการยิงประตูให้เบรนท์ฟอร์ดนั้นแตกต่างไปจากลิเวอร์พูลในครั้งนี้เป็นอย่างมาก และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ได้มาฟังกันครับ